สวัสดีจ้า Mem สินจ้า มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 26 สิงหาคม ปี 2564 ราคาทองคำปรับตัวลงท่ามกลางความผันผวนที่กลับเข้ามาของดอลลาร์จะเห็นได้ว่าดอลลาร์นะคะแข็งค่าขึ้นขณะที่ทองคำนะคะมีแรงเทขายทำกำไรจนราคาหลุดบริเวณ 1,800 ดอลลาร์ลงมาอีกครั้งจึงส่งผลให้เกิดความไม่แน่นอนอย่างมากนะคะในเรื่องของราคาและกองทุน SPDR นะคะยังเป็นผู้ขายต่อเนื่องอีก 2.91 ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 1,001.72 ตัน ด้านเงินบาทแข็งค่าต่อหลุดบริเวณ 32.80 บาทต่อ 1 ดอลลาร์และเช้านี้นะคะทรงตัวที่บริเวณ 32.78 บาทต่อ 1 ดอลลาร์จากการส่งออกที่มากขึ้นของไทยราคาทองคำเคลื่อนไหวทิศทางไม่แน่นอนนะคะและมีการแกว่งตัวอย่างมากกลับมาหลุดบริเวณ 1,800 ดอลลาร์อีกครั้งและวันนี้นะคะคาดจะแกว่งตัวในกรอบบริเวณ 1,785 ดอลลาร์ถือเป็นแนวรับระยะสั้นๆและแนวรับสำคัญนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,780 ดอลลาร์ด้านแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,805 ดอลลาร์ ส่วนโกออนไลน์และโกโคเมกนะคะจะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 1,781 ดอลลาร์และแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,806 ดอลลาร์สำหรับราคาทองช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายวันที่ 26 สิงหาคม ปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 27,650 บาท ขายออก 27,750 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,151 บาท 56 สตางค์ ขายออก 28,250 บาท ณ เวลาที่ Mem สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา 14 นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ2ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ 2 ปรับลดลงไปอีก 50 บาทนะคะ สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ 100 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ และยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ Mem สินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ Mem สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ